โพสต์รูปสาวอย่างแซ่บ มีโมเมนต์ดีต่อใจมาทำให้แฟนคลับต้องฟินจิกหมอนกันอีกแล้วสำหรับคู่รักคู่หวานพลอย เฌอมาลย์ บุญยศักดิ์และโต้ง พิทวัฒน์ พฤกษกิจ หรือโต้ง ทูพีเจ้าของสเตทคลั่งรักยืนหนึ่ง โดยการันตีได้จากข้อความคอมเมนต์ใต้โพสต์ล่าสุด บนอินสตาแกรมทูพีหลังฝ่ายชายรวบรวมเอาภาพถ่ายบรรยากาศการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอซิงเกิลใหม่คอนนอ 2PX IGX ทอมาแชร์ให้แฟนๆได้ส่องกันแบบ X คูณ 4และหนึ่งในช็อตเด็ดกระแทกสายตาที่ทำเอาหวานใจคนสวย ต้องเข้ามาแสดงความเห็นด้วยความเร็วแสง ก็คือภาพเปิดอัลบั้มที่เผยให้เห็นโต้ง ทูพีกับบั้นท้ายนักเต้นสาวหุ่นเสีย ในชุดนุ่งน้อยห่มน้อยระยะประชิด ซึ่งข้อความที่พลอย เฌอมาลย์เขียนนั้นมีเนื้อหาว่า เดี๋ยวไปหาชุดแบบนี้มาใส่บ้าง แน่นอนว่างานนี้ยิ่งทำให้บรรดาแฟนคลับคู่รักโต้ง พลอยพร้อมใจกันฟินยกใหญ่ ถึงขนาดอดใจไม่ไหวปักหมุด รอชมความแซ่บของนางเอกสาวคนโปรดในลุคนี้แบบรัวๆเลยทีเดียวอีก